ดิฉันนางกมลวรรณงามสะอาด ครูสอนภาษาไทยในระดับม สอง แล้วก็ม สาม นะคะ วันนี้ดิฉันก็มีหนังสือ ที่จะมานำเสนอนะคะ คือหนังสือเล่มนี้ก็อ่านมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า คำพ่อคำแม่และธรรมะสอนใจนะคะ แต่งโดย พระธรรมกิตติวงศ์วัดราชโอรสารามกรุงเทพ เมื่อแต่งขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เอ่อ สี่สิบสี่ ค่ะ ขอโทษค่ะ ในหนังสือเล่มนี้จะมุ่งเน้นเป็นคำสอน นะคะ เน้นทุกหัวข้อเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคบเพื่อน การนำชนะตัวเอง หรือแม้กระทั่งการจะอยู่กับคนอื่นได้อย่างไร ซึ่งแต่ละหน้านะคะ จะมีคือจบภายในหนึ่งหน้า คำสอนมีประมาณร้อยกว่าหน้านะคะ อย่างที่ฉันจะยกตัวอย่างหนึ่ง หนึ่งเรื่อง ใน ในเรื่องนี้ ตัวดิฉันเองก็ได้ไปนำเสนอไปบอกกับเด็กไปสอนกับเด็ก และไปแนะนำนักเรียนแล้ว เพียงแต่ว่าเวลาเราไปแนะนำนักเรียนเนี่ย จะแนะนำเป็นหัวข้อไปให้เขา อย่างเช่น เรื่องความยากลำบาก เขาบอกคนเราเมื่อถึง เขาเรียกว่าภาวะที่ว่าเราตกอยู่ในความลำบากเนี่ย เราจะทำให้ตัวเรานั้นแกร่งขึ้น มีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้น คือเราจะคิดเป็นทำเป็น อย่าดิฉันเคยบอกเด็ก อย่างเช่นยกตัวอย่างตอนน้ำท่วมเนี่ยค่ะ บอกใครที่ต้องอพยพหรือไปอยู่ตามศูนย์พักพิงต่างๆ นักเรียนสามารถจะช่วยเหลือตัวเองและครอบครัวได้ไหม เด็กเขาก็บอกได้ค่ะ บอกนั่นแหละค่ะ คือความยากลำบากพอเกิดขึ้นมาปุ๊บ ตอนแรกยังไม่เกิดเนี่ยเราจะยังไม่รู้ไงคะ แต่พอเกิดขึ้นมาจะทำให้เราสามารถคิดเป็นทำเป็น เพราะว่าคนเราพอเกิดความยากลำบากขึ้นมาเนี่ย ภาวะการเอาเอาตัวเองรอดหรือคนอื่นเนี่ยนะคะ จะมีมากขึ้น ฉะนั้นอย่างดังครั้งเก่าที่เขาบอกว่ายากไปก่อน แล้วเราจะไปสบายเมื่อตอนปลายมือ อันนี้ก็คือ ถ้าเราเจอแต่ความสบายอย่างเดียว นักเรียนจะยังไม่รู้สึกอะไร แต่เมื่อนักเรียนเจอ สิ่งที่เราต้องช่วยเหลือตัวเองและลำบากและคือต้องอพยพไปอยู่ที่อื่น ไม่ได้อยู่บ้านของตนเอง เราก็ต้องมีการช่วยเหลือตัวเองแล้วก็ครอบครัว นั้นฉันก็เลยบอกเด็กว่า เห็นไหม ความความลำบากเนี่ยทำให้เราเนี่ยเอาตัวรอด เราไม่ได้เอาตัวรอดตัวเราคนเดียวนะ และคนอื่นด้วย เรายังสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ ซึ่งดิฉันก็เลยเอามาแนะนำเด็กในบางเรื่องและก็บางห้อง การแนะนำในบางห้องเนี่ยนะคะ อาจจะไม่เหมือนกัน อย่างบางห้องอาจจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรมและก็มารยาท หรือการจะอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ ซึ่งในเล่มนี้ก็จะมีบอกหมดทุกเรื่อง และทุกครอบครัว ดิฉันเชื่อว่า ถ้าใครได้อ่านแล้ว ก็คงจะจะรู้ว่าอืมมันตรงกับชีวิตความเป็นอยู่ของเราในปัจจุบันนี้จริงๆค่ะนะคะ ดิฉันขอแนะนำไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ